สวัสดีครับ ผมหมอยงครับ หลังติดโควิดไปแล้ว ปอดเป็นอวัยวะสำคัญที่เชื้อโควิด เมื่อเข้าสู่ปอดของเราแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดปอดอักเสบ และทำให้เกิดมีเสมหะมากขึ้น ที่สำคัญคือเสมหะที่มากขึ้นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันจะอุดกั้นถุงลมเราทำให้มีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน จาก อากาศที่เราหายใจไปสู่กระแสเลือดได้น้อยลง และเกิดอาการเหนื่อยหอบ ถ้าเป็นมากๆอาจทำให้เกิดภาวะการหายใจล้มเหลวได้ครับ จนถึงเสียชีวิต ดังนั้นใคร ที่ติดโควิดแล้ว หายแล้วควรจะต้องมาฟื้นฟูสมรรถภาพปอดให้แข็งแรงมากขึ้น ให้เราหายใจได้เต็มปอดเหมือนกับตอนที่เรายังไม่ติดโควิดนะครับ วิธีการฝึกหายใจเพื่อฟื้นฟูสภาพปอดให้แข็งแรง มี 4 วิธีดังนี้ 1. การหายใจแบบเป่าปากโดยหายใจเข้าท้องให้ท้องป่อง แล้วเป่าลมหายใจออกทางปากช้าๆ ทำแบบนี้ 10 ครั้ง เช้ากลางวัน เย็นและก่อนนอน 2. ฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม วิธีการคือเอามือวางไว้ที่หน้าท้อง แล้วหายใจเข้าให้มากที่สุด เพื่อดันมือออกไปให้ท้องป่องให้มากที่สุด แล้วหายใจออกช้าๆ เป่าลมออก เหมือนวิธีแรกนะครับ ทำแบบนี้ 10 ครั้ง เช้ากลางวัน เย็นและก่อนนอน 3. การฝึกไออย่างมีประสิทธิภาพ หมายความว่าการฝึกไอให้ขับเสมหะออกไปให้ได้มากที่สุด โดยหายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอดเลยครับ กั้นไว้ 2 วินาที แล้วหายใจ ไอออกมาอย่างเร็วและแรง <coughs> ทำแบบนี้ 3 ครั้ง เช้ากลางวัน เย็นและก่อนนอน และ 4 คือการฝึกหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวทรวงอก โดยเวลาหายใจเข้าให้ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับหายใจเข้าแบบนี้ แล้วหายใจออกพร้อมกับลดแขนลง ทำแบบนี้ 5 รอบ เช้า กลางวัน เย็น และก่อนนอน สรุปวิธีการฝึกหายใจให้ฟื้นฟูสภาพปอด 1. หายใจแบบเป่าปาก เข้า สุด ออกสุดช้าๆ 2. หายใจแบบใช้กล้ามเนื้อกระบังลม เอามือไว้ที่พุง หายใจเข้าท้องป่อง ดันมือออกไป หายใจออกช้าๆ เหมือนวิธีแรก 3. ไออย่างแรงๆ อย่างมีประสิทธิภาพ และ 4 คือฝึกหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวทรวงอก คือยกแขนขึ้นและก็ลง ทำแบบนี้บ่อยๆ เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน เพื่อฟื้นฟูสภาพปอดให้แข็งแรงหลังจากติดโควิดแล้วนะครับ